ปัจจุบันนักเรียนคนนี้นะครับจะไปฝึกอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะเน้นในเชิงรุก มากกว่าในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เคยเรียนมาก่อนแล้วนะครับ ในลักษณะของการตั้งรับเช่นในเรื่องของการต่อสู้มือเปล่าระยะประชิดนะครับในเรื่องของ การป้องกันตัวจากอาวุธนะครับ หรือการป้องกันตัว ในลักษณะของการรุมหรือการจัดการคนตัวใหญ่ นะครับก็ยังคงจะต้องทบทวนอยู่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเรียนโปรแกรมใหม่ในแต่ละครั้ง ความรู้เก่าที่เคยฝึกผ่านไปแล้ว
ปามาที่หัว
นักเรียนก็ยังคงได้รับบททดสอบนะครับจากครูฝึก
ขณะที่เรานั่ง
อยู่เป็นระยะเพื่อเช็คความพร้อมความเข้าใจนะครับในสิ่งที่เคยเรียนไปก่อนหน้านี้
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ
เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มีความเข้าใจนะครับและทำได้กับสิ่งที่เคยเรียนไปแล้ว
คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอก
ก็แทบไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการทำแบบฝึกหัด
แต่ว่าตูดมันจะแข็ง
ทดสอบอยู่เป็นระยะแค่นั้นเองนะครับเอาละทีนี้มาดูการฝึก
เพราะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อ ลิ้นปี่
นะครับเช็คทดสอบความเข้าใจของนักเรียนในเรื่องของความรู้เก่าๆเช่นในเรื่องของ
ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตอง นะครับนี่คือในส่วนของ
การปลดอาวุธนะครับและก็การยืน
ปากกาจากที่ทอง มาในร่องนิ้ว
คุ้มเชิงนะครับโดยใช้อาวุธกัน
แล้วจับเหมือนกัน ครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิตขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาคู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้